สวัสดีค่ะวันนี้นะคะวันนี้ก็มาพบกับช่องน้ำอุ่น Channel ค่ะวันนี้ค่ะเราก็จะมาเล่น map YouTuber นั่นเองในเกม Roblox นะคะแล้วมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเล่นยังไงนะคะ นี่แล้วเราก็มีเงินประมาณนี้นะตอนเนี้ย ปาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย อันนี้คือคอมเมนต์ toxic นะคะเราต้องลบอันบนสุดนะ โอเค มาเล่นเกมอันที่สองค่ะ กดอันสีแดงนะ เราต้องกดไอ้จิ้มจิ้มให้มันถึงสิบนะคะทุกคน โอเค กดกดไปเรื่อยๆ มันคืออะไรไม่รู้อะทุกคนอ่านออกบอกแล้วด้วยนะ ต่อไปคือตัดต่อค่ะ มาเราจะตัดต่อนะ มา เออ ประมาณนึงแหละ ถ้าเราได้สีเขียวนะคะ ก็คือดีมากโอ้วันนี้เราตัดได้ดีมากค่ะ อันนี้คือเราเล่น ไอแพด พ่อนะ มันก็เลยต้องอัดแบบนี้นะ เดี๋ยวเราต้องแบบว่าไปเติมพลังนอนก่อน เออ เราต้องไปเติมพลังนอนนะคะ เอ้ยเราไม่สบายฮะ อืม ตอนนี้เรากำลังพากย์เสียงเป็นผู้ชายนะครับ ต่อไปก็ไปเล่นเกม เอิ่ม ที่เราเห็นเนี่ย เราเอาตามแบบนี้เราเล่นในเครื่องพ่อนะ เราย้ำอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือผู้ติดตามที่เรารายได้นะคะ ที่เราได้นั่นเอง มาเรามาเล่นเกมต่อกันเลย นี่เราก็จะเล่นเกมที่สองเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดสีแดงเหมือนเดิม นี่แล้วก็กดไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะคะ โอเค กดแล้วมันขึ้นอะไรทุกคนอ่านออกมากันด้วยนะ ตัดต่อค่ะ เฮ้ยทำไมมันได้ สี่จุดแปดอะมันเหลืองอะ เออ อย่างละ ให้มันนึงเขียวๆหน่อย อืม อันนี้มันก็เหลือง เหลืองไหน เออ อันนี้คือแบบว่า ดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ แล้วอันนี้คือเราหิวมาก เราต้องมาซื้อก่อน เราซื้อของหนึ่งพันไปเลย ไม่ต้องเกินเงินหมด เอิ่ม อันนี้คือหลอดอาหารของเรา แล้วก็ energy นะคะ energy สิไม่ใช่ energy อันนี้คือเงินแล้วก็รายได้ แล้วก็ผู้ติดตามที่เราได้มาใหม่ค่ะ มาดูกันมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ นี่ค่ะ มันอยู่ที่เท่านี้นะคะ นี่ ต่อไปเราก็จะดูแบต ว่าแบตเราเหลือเท่าไหร่แล้ว แบตเราเหลือหก โอเค เรากดไปเรื่อยๆนะคะ กดไปเรื่อยๆ โอเค ได้ประมาณนี้ เฮ้ย มันพังเหรอทุกคน ดูดิ มันพังอะ เราต้องเชื่อมต่อสายอะ มา มาดูกันเราจะได้เท่าไหร่ เออ ได้ ได้เหลือง ได้เขียว ออกเหลืองอะ อึ๊บ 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 คือเราพูดอึ๊บอยู่ตลอดเวลาเพราะเราเสียง เออ อันนี้ได้ แปดจุดห้า ก็ดีอยู่นะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะคะ ใครอ่านออกกันแล้วหน่อย เราดูแบตนะว่าแบตเราเหลือเท่าไหร่ อันนี้เราเล่นในแผ่นไม่ค่อยเป็นนะคะ เราเลยเดินมั่วๆหน่อย นี่เราได้เงินมาประมาณนี้ค่ะ ได้เงินมาประมาณนี้เลย จะได้เงินกี่มือ จะได้เงินกี่พัน สี่พันค่ะ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ ต่อไปเราก็จะดูแบตของเราว่าแบตเราเหลือเท่าไหร่ แบตเราเหลือเท่าไหร่นะ อันนี้เราก็จะเล่นเหมือนเดิม แบตเราเหลือห้าแล้ว เฮ้ย อันนี้มันมองไม่ค่อยเห็นเลยอะเราถือ อันคืออันนี้เรามาพาดทีหลังนะมันถือแบบว่า เราคือหัวใจคืออะไรคะรู้ตัดต่อนะคะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ เราไอดังไปหน่อย อุ๊ย ได้เจ็ดจุดเจ็ดจุด เจ็ดหนึ่งจุดเก้า นี่มันปะ แปดแปดจุดเก้านะคะ จะได้ เก้าเจ็ดเก้าสิบสองก็ดีนะ อันนี้ได้แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ อันนี้เราก็แบบว่า ขอจบคลิป จะจบคลิปเลยดีไหมอ่ะ เฮ้ย ยังไม่จบดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่ง ดีไหม หรือว่ายัง เออ นี่ เราไม่เล่นดีกว่า เรามาดูพี่จ๋า ตอนนี้ตอนสุดท้าย เออ ได้ประมาณนี้ ห้าพันค่ะ อันนี้ที่เราไม่รู้เราพูดมั่วๆเพราะว่าเราพากค่ะ นี่นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เราฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ